รีวิวนี้ระวังโดนหลอกนะครับ เพราะเราอยู่กับรถเหลี่ยมจัด All New Hyundai Santa Fe ขับจริงทางไกลจะเป็นยังไง นั่งหลังสบายไหมคลิปนี้มีคำตอบครับ ทุกคนครับผมออฟจากที่สุดนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยร้านสเต็ก เอ้ย ไม่ใช่นะฮะ All New Hyundai Santa Fe รถเนี่ยสไตล์ boxy รุ่นล่าสุดของทาง Hyundai เขาที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยฮือฮาหลังจากเปิดราคามาแล้วอยากจะรู้ว่าขับจริงจะเป็นยังไง วันนี้เองเราขับมาไกลถึงนครนายก ลองนั่งเบาะทุกตำแหน่งเลยรวมถึงจับอัตราการประหยัดน้ำมันให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันแน่นอน แต่วันนี้ผมมาคนเดียวเหงาๆนะครับขออนุญาตถือกล้องเนี้ยพาทุกคนเนี่ยชมรอบคันให้ได้ดูกันเลย นี่แหละครับ ต้องบอกว่าคันจริงเนี่ยใหญ่โตกว่าที่เราเห็นนะ เห็นแบบนี้ครับตัวรถยาวถึง 4.83 เมตรกว้างฮะ ซ้ายถึงขวาเนี่ยถึง 1.9 เมตร และความสูงของตัวรถครับอยู่ที่เมตร77 เซน ระยะฐานล้อคือระยะห่างระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยยาวถึง 2.815 เมตรนะครับ ระยะต่ำสุดจากพื้นแม่รถสไตล์ SUV แบบนี้ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง อยากเอาไปลุยน้ำท่วมนะฮะ จากตรงนี้เองที่เราเห็นเนี่ยอยู่ที่ 17.7 เซนติเมตรนะฮะ ระยะความสูงตรงนี้ หลายคนนึกไม่ออกนะครับว่าเจ้าคันนี้เองเนี่ยมิติตัวรถเนี่ยเป็นยังไง ถ้าเทียบกันกับ Fortuner ครับยาวกว่าถึง 3 เซนครึ่ง กว้างกว่า 4 เซนครึ่ง ฐานล้อยาวกว่าถึง 6.5 เซนแม่ห้องโดยสารเนี่ยน่าจะกว้างขวางสบายๆเลย แต่ตัวรถเนี่ยจะเตี้ยกว่า 6 เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ground clearance เนี่ยระยะต่ำสุดจากพื้นตรงนี้จะหายไป 1.6 เซน เอาจริงเทียบกันกับ Innova Zenix คันนี้สั้นกว่าก็จริงนะฮะแต่ว่าฐานล้อยาวกว่าเขานะครับ รวมถึงถ้าเทียบกับ Honda CR-V คันนี้เองเนี่ยฐานล้อยาวกว่าถึง 11.5 เซน ว่ากันด้วยเรื่องของราคาดีกว่านะครับ เจ้า Santa Fe เนี่ยเปิดขายด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้น Exclusive ราคา 1,599,000 บาทนะครับ และรุ่นท็อปคันนี้ที่เราพาทุกคนมารีวิวกัน เป็นรุ่น Prestige ราคา 1,749,000 บาท ส่วนต่าง 150,000 บาท มีอะไรบ้างไปดูกัน อย่างแรกเลยไฟหน้า LED Projector นะครับ แบบนี้ได้เฉพาะรุ่นท็อปนะ คือไฟ Daytime เหมือนกัน แต่ว่าไฟข้างในฮะที่เราเห็นตรงนี้เองเนี่ย ตรงนี้นะฮะจะเป็นโปรเจคเตอร์แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี้ยจะเป็น Multi Reflector ก็แอบดูยากซะหน่อยนะ กระจกบังลมหน้าก็เป็นแบบโซล่าครับ ลดการสะท้อนกันความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็นี่เลยครับกระจกประตูคู่หน้าแบบ acoustic glass นะ2ชั้นกันเสียงรบกวนได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็กระจกประตูคู่หลังเป็นแบบ Privacy นะฮะความส่วนตัวเนี่ยเพิ่มให้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าติดฟิล์มเองจริงๆเนี่ยก็ดูยากเหมือนกันนะ ส่วนหลังคาครับเป็นหลังคากระจก 2 ตอนนี่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ด้านหน้าเป็นซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แต่ว่าตัวม่านเองเปิดมือนะฮะส่วนตอนกลางเนี่ยเป็นกระจก fix นะครับแต่ม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้าเอ้างงไปดิ แล้วก็ออปชั่นภายในนะครับได้เพิ่มเติมขึ้นมาคือจอมาตรวัด 12.3 นิ้วเท่ากับจอกลางเลย รุ่นเริ่มต้นแค่จอ 4.2 นิ้วนะจ๊ะนี่มันจอรถหรือจอมอไซค์นะฮะ ส่วนเบาะคนขับเองเนี่ยมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา Memory Seat 2 ตำแหน่ง แล้วก็มี Lumbar Support 4 ทิศทางด้วย ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นไม่มี Memory Seat Lumbar เหลือแค่ 2 ตำแหน่งนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็เพิ่มแบบออโต้ขึ้นมา และที่ชาร์จไร้สายก็เพิ่มอีก 1 จุดรวมเป็น 2 จุดนะครับ นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยก็เพิ่มกล้องมองรอบคัน และก็เซ็นเซอร์กะระยะฮะเพิ่มเนี้ยด้านข้างมาด้วย ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี้ยมีแค่กล้องหลัง และเซ็นเซอร์หน้าหลังด้านข้างไม่มีนะครับ นอกจากนี้ระบบช่วยการขับขี่ Hyundai Smart Sense เนี่ยเพิ่มเติมมาอีก 2 ระบบ ระบบแรกเลยคือหลีกเลี่ยงการชนขณะถอยจอดนะครับ แล้วก็กล้องมองภาพมุมอับสายตา ที่จะโชว์มุมกล้องเนี้ยตอนที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ก็แหงแล้วฮะพอกล้องรอบคันให้มาในรุ่นท็อปฟีเจอร์นี้ก็เลยตามในรุ่นท็อปมาด้วย
ส่วนออปชันอื่น ๆ ที่จะได้เห็นในคลิปนี้เขาให้มาเท่ากันทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ เขาใส่detail ความเป็นฮุนไดมาแบบจัดเต็มเหมือนกลัวคนไม่รู้ ใส่สัญลักษณ์ H รอบคันแบบตะโกนกันไปเลย ทั้งกันชนหน้า ไฟ Daytime Running Light ด้านหน้า กระจังหน้า ไฟท้าย ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light ที่คอนโซลหน้าก็ยังเป็นตัว H ลวดลายบนช่องแอร์ลายบนเบาะหรือแม้กระทั่งลายที่หลังเบาะหน้าอื้อหือใส่ H มาขนาดนี้ไม่ผิดแบรนด์แน่นอน
เอาจริงๆเนี่ย feeling การขับรถฮุนไดผมว่ามันมีความคล้ายรถเกียฝาแฝดแม่เดียวกันมากเลยนะครับ ลองดูบรรยากาศห้องโดยสาร หน้าจอมาตรวัดจอกลางเนี่ยจอละ 12.3 นิ้วนะครับอย่างที่บอกไปเกียร์บิดได้อยู่ที่ตรงนี้นะฮะอยากขับไปข้างหน้าก็คือบิดขึ้นด้านบน อยากถอยหลังก็คือบิดลงมาข้างล่าง เอาจริงๆ มันก็อาจจะแอบสับสนบางคนนะแต่รู้สึกว่าเวลาดึงคันเกียร์ถ้าเราอยากขึ้นหน้าเราต้องดึงหลังหรือเปล่า อยากจะถอยหลังต้องดึงไปข้างหน้าหรือเปล่านะฮะอันนี้ต้องดูให้ดีๆ อยากเข้าเกียร์ P ก็กดที่หัวเกียร์ได้นะครับแต่ feeling โดยรวม เอาจริงดูพรีเมียมกว่าที่คิดนะ อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูนะครับ เนื้อหนังที่หุ้มพวงมาลัยเบาะเนี่ยตกแต่งด้วยหนังแท้นะครับ ด้านข้างเนี่ยก็บุนุ่ม นะตรงที่วางศอกเนี่ยก็บุนุ่มนะแม้ว่าแผงข้างจะมีพลาสติกบ้างก็ตาม แต่ว่าโดยรวมเนี่ยการกัดลายผมถือว่าสวยงามใช้ได้ จอหน้าลูกเล่นด้วยนะ เป็นจอโค้งอันนี้ดีนะ ก็ไม่สะท้อนเข้าตาคนขับมากนักนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าเขาพยายาม balance นะระหว่างความล้ำและก็การใช้งานง่ายแบบปุ่มเนี่ยก็ยังมีคงอยู่มาให้นะฮะปุ่มแบบเข้าไปที่ home เลือก media ปรับ track เปิดเสียงเนี่ยปรับอุณหภูมิแอร์เนี่ยมันก็เป็นแบบปุ่มหมุนได้จริงๆ อย่าง Drive Mode เนี่ยก็มีเลือกตรงนี้ได้นะครับคันนี้เองเนี่ย Drive Mode มีให้เลือก 3 รูปแบบมี Eco นะ นี่มีกราฟิกขึ้นบนจอด้วย มี Eco มี Sport นะครับก็เป็นกราฟิกสีแดง จอมาตรวัดก็เปลี่ยนเป็นสีแดงตามไปด้วย แล้วก็มีโหมดที่เรียกว่า My Drive นะครับ เข้าไปเราก็สามารถปรับตั้งได้นะ ว่าการตอบสนองเป็นคันเร่งจะเอา Eco Sport หรือว่า Smart Smart ก็คือแบบอัจฉริยะ เอ้ย อัจฉริยะนะฮะ มันได้คิดให้เองเนี่ยอัตโนมัติว่าน้ำหนักการกดคันเร่งเราตอนนี้เนี่ยเราต้องการแบบไหนดี จะเร่งแซงอะไรอย่างนี้มันก็ปรับ response ให้เนี่ยตามสไตล์การขับขี่ของเรา แล้วก็พวงมาลัยฮะเลือกได้ 2 แบบ normal กับ sport นี่คือเลือกเอง แต่ถ้าเราเลือกโหมด eco มันก็จะเลือก power train เป็น eco แล้วก็พวงมาลัยเป็น normal ให้อัตโนมัติ ถ้าเลือก sport เนี่ยก็ power train sport steering เป็น sport อันนี้ก็เลือก combination ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เริ่มต้นที่อัตราเร่งกันก่อน อย่างคันนี้เองเนี่ยเฮ้ยผมรู้สึกว่าการตอบสนองของตัวเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะกำลังลมสูงสุดเนี่ยถึง 232 แรงม้านะฮะแล้วก็แรงบิดมากถึง 367 นิวตันเมตรที่รอบต่ำเนี่ยตั้งแต่ 1,000 ถึง 4,100 รอบต่อนาทีเท่านั้นเองนะกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันมาจากเครื่องเบนซินนะครับ 1.6 ลิตรเทอร์โบชาร์จเฉพาะตัวเครื่องนี้ก็กำลังมากถึง 178 แรงม้าและแรงบิดเนี่ย 265 นิวตันเมตรแต่ว่ามอเตอร์ไฟฟ้านี้อาจจะไม่แรงมากนะครับกำลังสูงสุดเนี่ยที่ 60 แรงม้า 264 นิวตันเมตรแล้วก็แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับอยู่ใต้เบาะตรงนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ขนาด 1.49 กิโลวัตต์อาวก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะถ้าเทียบกับ Innova Zenix ที่เป็นเครื่องไฮบริดเหมือนกันแบตเตอรี่คันนี้ใหญ่กว่ากำลังรวมก็เยอะกว่า Innova Zenix อยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ย รับรองฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองดูว่าเป็นยังไงอย่าเพิ่งเชื่อตัวเลขแรงม้านะที่ระบุไว้ในสเปคต้องมาลองดูจริงๆเลขแรงม้านี่เขาแอบต่อให้ด้วยทุกคนเป็นเลขแรงม้า HP ไม่ใช่ PS ที่แบบมันจะเกินกว่า HP ไปอีกนิดนึงนะครับถ้าเราเนี่ยเลือกโหมด Eco อย่างตอนนี้นะครับผมปรับเป็น Powertrain เป็น Eco มันก็จะขับง่ายๆเรื่อยๆ สบายๆชิลๆนะแต่ว่าเกียร์6จังหวะเขาเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยคือพระเอกของอัตราเร่งเขาเลยคือมันช่วยทดได้โอ้โหเรียกว่าเนียนกริปนะครับคือจังหวะขับเรื่อยๆในเมืองขับทั่วไปเนี่ย คนนั่งแทบไม่รู้สึกเลยว่ามีการเปลี่ยนเกียร์นะเอาเรียกว่าพ่อบ้านเนี่ยขับซิ่งฮะกดไปเถอะอย่างนี้กดสุด1 2 3กดสุด นี่เสียงเครื่องมาทุ้มๆเบาๆนิดหน่อย นะครับโอ้โหแต่ว่าอัตราเร่งก็ไหลมาเรื่อยๆไม่ได้กระตุกกระโชกโฮกฮากคุณภรรยาเนี่ยยังหลับได้อยู่เลยฮะอย่างตอนนี้เนี่ยคนข้างๆก็นั่งหลับอยู่เหมือนกันนะครับนี่สบายชิลๆอย่างนี้เลยแต่ถ้าเราเลือกโหมดสปอร์ตครับ แน่นอนเนี่ยโอ้โหกดปุ๊บ ตอบสนองปั๊บ เรียกได้ว่า lag ประมาณครึ่งวินาทีแค่นั้นเองคือกดปุ๊บมาก๊อกแรกแล้วก็เครื่องจะติดขึ้นมานะครับถ้าเกิดมันอยู่ในโหมดไฟฟ้านะเครื่องจะติดขึ้นมาเสริมกำลังแล้วก็แบบจะปูดพุ่งไปข้างหน้าได้สบายเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของตัวเบรกต้องพูดถึงเนี่ยร่วมกันเพราะว่าอะไรครับถ้าเราอยู่ในโหมด Eco อ่ะและเรากดเนี่ยที่ Pedal Shift หลังพวงมาลัยนะครับมันจะเป็นการตั้ง Regenerative Braking เฮ้ยเอากับเขาสิรถไฮบริดก็ปรับตั้งได้อย่างกับรถไฟฟ้าเลยมีแค่ไม่กี่คันนะครับที่เลือกปรับแบบนี้ได้นะเลือกปรับได้4ระดับคือระดับ0แล้วก็1 2หรือว่า3ถ้า3เนี่ยเรียกได้ว่าน้องๆ one pedal เลยอาจจะไม่ได้หน่วงจนหัวทิ่มนะครับแต่ว่าถือว่าหน่วงความเร็วจากรถเนี่ยใช้ได้ตอนจังหวะลงเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ชันมากเนี่ยแทบไม่ต้องแตะเบรกกันเลยนะครับอยากให้เนี่ยเป็นลองดูแต่ถ้าใครไม่ชอบจะปิดก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเราอยู่ในโหมดสปอร์ตครับแล้วเรากดเนี่ย pedal shift มันจะกลายเป็นการปรับเกียร์นะครับเนี่ยอย่างลองดูปุ๊บเรากดปุ๊บเนี่ยปรับเกียร์นะปรับขึ้นปรับลงได้ แต่เราอาจจะไม่ได้ปรับได้อิสระขนาดนั้นนะมันจะมีการเนี่ยตั้งรอบให้มันสัมพันธ์กันกับเกียร์จังหวะที่เราเลือกด้วยถ้ารอบแบบต่ำไปหรือสูงไปมันก็จะไม่ยอมให้เราเข้าเกียร์นั้นๆนะครับอันนี้แหละก็อยากได้แบบไหนเลือกปรับตั้งได้และมีปุ่ม Drive Mode ที่เมื่อกี้ผมบอกไงเฮ้ยมันเลยทำให้แบบการขับเนี่ย มันดูแบบสนุกใช้งานง่ายแล้วก็ยัง user friendly อยู่นะครับเรื่องเบรกขอเสริมนิดนึงคันนี้ดิสเบรก4ล้อนะตัวรถใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าแป้นเบรกระยะเหยียบเนี่ยเขาตั้งมาสปอร์ตพอสมควรคือระยะเหยียบเนี่ยไม่ได้เยอะ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็ง คือกดไปเนี่ยประมาณ 30-40% แรกเนี่ยการตอบสนองมาเนี่ยค่อนข้างช้านิดนึงคือถามว่าชะลอไหมชะลอน้อยนะแต่ไม่รู้สึกว่ามันเบรกจึกนะเหมือนสไตล์แบบรถญี่ปุ่นหรือใครเคยขับ Fortuner มารู้สึกว่าเบรกมันจับไวคันนี้ไม่ได้จับไวขนาดนั้นต้องเติมน้ำหนักเท้าลงไปอีกหน่อยนึงประมาณสัก 40% แล้วก็กดลงไปมันจะต้านเท้านิดๆนะฮะแป้นเบรกมันสู้เท้าหน่อยๆนะแต่กดลงไปเถอะเบรกอยู่ไหมอยู่นะครับอันนี้อาจต้องปรับตัวนิดนึงใครที่ขับแบบรถญี่ปุ่นที่เบรกจับไวๆมาแล้วก็พวงมาลัยคันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าตั้งได้2ระดับคือ normal กับ sport ถ้าอยู่ในโหมด normal นะฮะเนี่ยลองหักดูมันก็เบาๆขับสบายๆเรื่อยๆชิลๆไม่ได้เบาหวิวนะแต่ว่าผมว่าก็ขับง่ายจอดรถเนี่ยก็ง่ายแต่ถ้าใครเนี่ยชื่นชอบน้ำหนักฮะที่มากขึ้นโหมดสปอร์ต sizing โอเคเลยแต่ต้องบอกว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยเซ็ตน้ำหนักมากระชับพอสมควรนะครับคือระยะฟรีตรงกลางไม่ได้เยอะมากเนี่ยหักอย่างเงี้ย เนี่ยรถส่ายนิดหน่อย นะครับแม่คมใช้ได้เลยแม่โอ้โหบาดมือคนขับหรือเปล่านะฮะแต่รู้สึกว่าตอนเดินทางไกลเนี่ยสบายคือมันไม่ได้คมแบบเครียดในการขับขี่มันมีระยะหน่วงกลางที่ตั้งมากำลังดีแต่แล้วทรงพวงมาลัยเขาเนี่ย เรียกว่า Range Rover หรือเปล่า <laughs> ให้มาเนี่ยเป็นแบบนี้พร้อมรหัสมอสตรงกลางเนี่ยว่าเป็นรถ Santa Fe เขารถ Hyundai เขานะครับส่วนช่วงล่างนะครับเรื่องที่ใครหลายคนอยากจะรู้ว่า feeling ขับจริงถนนจริงที่เมืองไทยเนี่ยจะเป็นยังไงเขาบอกว่าเป็นอิสระทั้ง4ล้อเลยด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลัง Multi-Link และเขามีการปรับจูนช่วงล่างให้มันดีขึ้นกว่า Santa Fe เดิมนะครับยกตัวอย่างก็คืออย่างตัวบุชยางนะตรงกันชนหน้า stopper เนี่ยเขาบอกเขาออกแบบใหม่ให้มันแบบเสียงเบาลงดีขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ subframe ของช่วงล่างทางด้านหน้าและด้านหลังก็มีบุชยางเนี่ยที่ลดเสียงรบกวนลงแล้วก็เหล็กกันโคลงด้านหลังนะเขายังมีการออกแบบจุดยึดอะไรเงี้ยให้มันไม่ใช่เหล็กอะแต่มันเป็นยางเพื่อให้มันลดเสียงรบกวนเวลาใช้เป็นนานๆมันจะไม่ก๊อกแก๊กกุ้งกังกิ้งกังอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบความตั้งใจของเขาที่ปรับจูนให้ดีขึ้นกว่า Santa Fe Gen ก่อนจากที่เราลองขับดูเฮ้ยใช้ได้จริงๆเอาอีกแล้วฮะมันทำให้ผมนึกถึงแบบเกียร์ Carnival มีความแบบคล้ายกันเบาๆนะคือมันเก็บแรงสะเทือนจากพื้นใช้ได้เลยไม่ได้แข็งแต่ก็ไม่ได้นุ่มย้วยนะฮะมีอาการแบบขับกำลังสนุกแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยโช้คเขาเป็นแบบ Frequency Sensitive Damper นะคือว่ามันมีการปรับความหนืดเนี่ยภายในโช้คอัพเนี่ยด้วย mechanic กลไกบางอย่าง เวลามันเจอทางขรุขระฮะแล้วว่ามันรู้ว่ามันมีการแบบให้ตัวเยอะๆมันก็จะปรับความหนืดให้เหมาะสมกับสภาพถนนผมว่าอันเนี้ยดีมันทำให้แบบไม่ตึงตังอ่ะคือขับก็สบาย อาการโคลงเคลงแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะสูงระดับเมตร77 เซนอะไรอย่างนี้นะฮะก็รู้สึกว่าโอเคเลยดูดิโยกอย่างนี้ฮะ อาการ body roll เนี่ยที่ความเร็วประมาณนี้100 110ใช้ได้เอาจริงๆเนี่ยขับขึ้นไปที่ความเร็วแบบ140 160เนี่ยไม่รู้ตัวนะ top speed คันนี้ที่190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเนี่ยอาจจะลองไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าถ้าที่เราลองดูบางช่วงเร่งแซงหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยมั่นใจได้จริงๆส่วนเรื่องระบบ safety อันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับถือว่าจัดเต็มมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะ option ต่างกันนิดเดียวเองอย่างที่ผมได้บอกไป blind spot ถุงลม 6 ตำแหน่งนะระบบตัวช่วยการชนต่างๆนานาให้มาครบแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยมันจะเพิ่มกล้องรอบคันใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันทำให้การขับขี่เนี่ยง่ายขึ้นเยอะนะเอาจริงๆเนี่ยรถยาวระดับ4เมตร8กว่านะฮะโอ้โหระยะฐานล้อยาวขนาดนี้ถ้ามีกล้องรอบคันเนี่ยมันก็ช่วยให้การขับขี่การถอยจอดง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดดูแล้วแหละว่า 150,000 เนี่ยคุ้มหรือเปล่าส่วนตัวผมรู้สึกว่า option หลายอย่างมันดูน่าสนใจนะมันทำให้การขับเจ้าคันนี้เนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นพอสมควรส่วน Adaptive Cruise Control ครับให้มาเนี่ยในทุกรุ่นย่อยเลยรุ่นเริ่มต้นก็ได้แล้วและเป็นแบบมี lane keep ด้วยช่วยแบบประคองพวงมาลัยให้อยู่กลางเลนอยู่ในเลนอัตโนมัตินะครับวิธีการใช้งานก็กดปุ่มฝั่งซ้ายของพวงมาลัยนะลองกดไปดูนะฮะแล้วก็ลองเนี่ยปรับโหมดตรงนี้ให้มันช่วยรักษาพวงมาลัยได้อย่างเงี้ย เนียนๆโอเคเลยนะครับคือเราเจอทางโค้งเจออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีรถแทรกขึ้นมามันก็จะเบรกให้เนี่ยนุ่มนวลใช้ได้ปรับระยะห่างจากรถคันหน้าได้4แบบพอเราไม่จับพวงมาลัยฮะประมาณสัก10วินาทีนะถึง20วินาทีประมาณนี้มันก็จะขึ้นเตือนแล้วทางฝั่งขวาของหน้าจอว่าเฮ้ยจับพวงมาลัยหน่อยไม่งั้นมันอันตรายนะแต่ถ้าเรายังไม่จับอีกถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะตัดระบบนี้ออกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้การขับขี่เนี่ยทางไกลก็สบายขึ้นตามไปด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีระบบแสดงกล้องนะครับที่มุมอับสายตาด้านซ้ายหรือด้านขวานะก็โชว์บนหน้าจอตรงนี้ผมว่าใช้ง่ายคือมันเข้าใจง่ายๆเลยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นที่จอฝั่งซ้ายเปิดไฟเลี้ยวขวาก็ขึ้นที่จอฝั่งขวาอันนี้ก็ถือว่าเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับใครเคยใช้ Staria ขับ Staria มาก่อนก็ระบบคล้ายคลึงกันนั่นแหละนะฮะส่วนจุดยึดเบาะ Baby ISOFIX เนี่ยให้มาถึง4ตำแหน่งคือเบาะตรงกลาง captain seat กับเบาะแถวที่3นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มีลูกได้ถึง4คน <laughs> นะฮะ ก็เรียกว่าแซวขำๆมันหมายความว่าความยืดหยุ่นในการใช้งานครับเราจะติดตั้งเบาะยึดเด็กตรงไหนก็ได้แล้วแบบให้พี่เลี้ยงนั่งคุณพ่อคุณแม่คนที่บ้านใครก็ได้เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานสุดๆอันนี้ก็ถือว่าเพิ่มความประสงค์นะสำหรับเจ้าคันนี้ไม่เบาเลย แล้วเราฮะก็ย้ายมานั่งเบาะแถว2อ้าวเฮ้ยมันไม่เตือนคาดเข็มขัดนะต้องบอกว่าคันนี้เตือนเฉพาะคนขับเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมอยากให้เตือนทุกตำแหน่งมากกว่านะแบบว่ามันจะได้แบบเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะรถครอบครัวแบบนี้นะครับตอนนี้เองเนี่ยเราก็มีพี่บอลนะครับคาทูเดย์นั่งอยู่เบาะแถว3นะและเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยสลับไปนั่งข้างหลังอีกทีหนึ่งนะก็ให้พี่เขาลองนั่งดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างก็อาจจะแคบหน่อยนะฮะอันนี้ผมเลื่อนเบาะไปข้างหลังเอาอันที่ผมนั่งสบาย นะครับ <laughs> นะต้องบอกว่าตำแหน่งเบาะคู่นี้เป็นเบาะคู่บอคนออกตังในบ้านจะชอบมากที่สุดต้องบอกว่ามันมีความสบายเพราะเป็นเบาะ captain seat แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยปรับได้4ทิศทางนะฮะปรับเอนได้ไฟฟ้าอย่างนี้แล้วก็ปรับเบาะกระดกได้ด้วยพิเศษมากสรีระเราแบบไหนขาสั้นขายาวปรับให้มันรองเนี่ยต้นขาเราได้สบายอย่างผมสูง180ก็ไม่เป็นปัญหาเลยเท้าสอดเข้าเนี้ยใต้เบาะคู่หน้าได้ชิวๆเลยแต่ต้องบอกทุกคนไว้ว่าตัวเบาะเองไม่มีระบบ jam protection นะป้องกันการหนีบเวลาเราปรับเอนเพื่อปีนเข้าเบาะแถว3หรือนั่งและปรับแบบนี้ระวังฮะเด็กเล่นหรือว่าอะไรแบบนี้มันจะอันตรายเนี่ยอยู่พอสมควรแต่ต้องบอกว่าพื้นเขาเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะมีอุโมงค์ขึ้นมานิดๆนะครับแต่ว่าทางเดินไปเบาะแถว3ตรงนี้มันจะมีอุโมงค์เนี่ย step ขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะประมาณสัก10เซนติเมตรนะครับแล้วก็อุโมงค์ตรงนี้เองมันจะมีความนูนแบบนี้ด้วยในแนวแบบนี้ขึ้นมาอีกหน่อยแต่ถ้าเราวางผ้ายางปุ๊บเรื่องความนูนของมันก็ไม่ค่อยรู้สึกนะแต่ช่องทางเดินตรงนี้หลายคนบอกว่านี่ captain seat จะได้เดินเข้าเบาะแถว3ได้แต่โทษนะฮะมันต้องคัดเลือกคนที่เดินนิดนึงต้องสาย slim หน่อยหรือว่าเด็กๆเพราะว่าช่องตรงนี้15เซนเท่านั้นนะแล้วก็มีตรงนี้เองเบาะเนี่ย มีที่วางแขนปรับระดับได้ตามใจชอบเบาะก็มาในสไตล์นุ่มแน่นเหมือนกันทั้งคันเลยเบาะเจาะรูด้วยนะครับแล้วก็ที่วางแขน2ฝั่งเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยกำลังดีเลยทีเดียวการเก็บเสียงนะครับของคันนี้เองเนี่ยเอาจริงที่ความเร็วประมาณ100บวกลบเนี่ยชิลๆมากเสียงลมไม่ค่อยได้ยินเสียงพื้นถนนเข้ามาเบาๆนะอย่างเราลองเปิดดูตอนนี้ขับประมาณ110เนี่ยเสียงลมข้างนอกแบบนี้ปิดลงไปเฮ้ยเก็บเสียงได้ดีใช้ได้เลยเจ้าคันนี้นะฮะแต่ถ้าความเร็วเกิน120ไปแล้วเนี่ยเสียงจากพื้นถนนจะเข้ามาพอสมควรแล้วก็จะมีเสียงจากประตูหลังเนี่ยให้ได้ยินอยู่เอาจริงเนี่ยถ้าเราขับความเร็วไม่เกิน110นะฮะคุยกันได้ทั้งคันไม่ต้องตะเบงเสียงแต่ถ้าเกิดคนขับฮะอยากนินทาคนนั่งเบาะแถว3ขับไป120ฮะคนที่นั่งเบาะแถว3เนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ อันนี้บอกทริคเอาไว้ทุกคนเนี่ยจะได้รู้กันแล้วก็ตำแหน่งการนั่งนะฮะผมรู้สึกว่าคันนี้เองเนี่ยเขาปรับเนี่ย slope ให้มันสูงขึ้นตามแถวของเบาะเลยเบาะแถวหน้าต่ำสุดแถว2เนี่ยจะสูงขึ้นมาอีกนิดแถว3จะสูงที่สุดเลยเพื่อให้ตัวเบาะมาเป็นสไตล์ theater seat มองเห็นวิวข้างนอกได้ชัดเจนก็จะเมารถยากขึ้นนี่แหละคือการออกแบบของตัวเขาแล้วก็ช่วงนั่งกลางวันแบบนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะมีบางเวลาเนี่ยที่แสงแดดมาสะท้อนคอนโซลข้างหน้าเนี่ยตรงแผงปรับแอร์นะฮะสะท้อนเข้าตาเราแบบนี้ไปจนถึงเบาะแถว3ด้วยอันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูกันนะแต่ส่วนตัวผมชอบ option นะดูดิม่านแบบนี้มีให้ปรับอัตโนมือต้องเกี่ยวเอาหน่อยนะแต่ว่าโหหนังเนี่ยลายตะเข็บเย็บ ลายไม้ สีเงินตรงนี้เป็นพลาสติกกัดลายบุนุ่มตรงที่วางแขนเนี่ยผมว่าดูพรีเมียมกว่าซาเดียรุ่นพี่หม้อทอดเขาอีกนะอันนี้ส่วนตัวผมนะคิดว่าอย่างนั้นเนี่ยด้านบนนะฮะหนังกลับคันทาร่าหุ้ยดีอะมือจับให้มา4อันนะครับเบาะแถว3ไม่มีไฟ LED เนี่ยค่อยๆสว่างค่อยๆดับแบบนี้เฮ้ยเก็บ detail ใช้ได้ที่วางขวดน้ำ2ขวดเนี่ยฝั่งละ2ขวดนะโอ้โหจุกๆหายห่วงกระจก one touch แล้วก็เบาะคู่กลางตรงนี้ captain seat มีระบบอุ่นร้อนมาให้ด้วยแต่เสียดายไม่มีระบบเป่าลมเย็นนะครับ โดยรวมครับช่วงล่างของเจ้าคันนี้เองพอมานั่งเนี่ยเบาะแถวกลางรู้สึกว่ามันนุ่มสบายกำลังดีนะ มันอาจจะมีความแข็งๆเนี่ยขึ้นมานิดนึงจากข้างหน้านะแต่โดยรวมเนี่ยการเดินทางชิวๆหายห่วงเลยแล้วเราก็ย้ายมานั่งที่เบาะแถว3นะครับต้องบอกว่าวิธีการขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าคันนี้ดีไซน์มาเพื่อให้มันขึ้นได้เร็วขึ้นได้ไวนะฮะต่อให้หน้าฝนแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวเสื้อเปียกนะฮะผมลองจับเวลาดูประมาณ 4-5 วินาทีนะครับกดปุ่มที่เบาะข้างๆตรงนี้กดปุ๊บเบาะเนี่ยจะเอนด้วยไฟฟ้านะฮะแต่ว่าเลื่อนเนี่ยต้องเลื่อนมือมันก็เลยไวไงมันเหมือนไฮบริดเลือกเองนะฮะแบบปรับมือด้วยปรับไฟฟ้าด้วยพอก้าวเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงประตูเนี่ยมันต้องแบบอาศัยระยะเหยียบนิดนึงนะฮะใครที่แบบเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุ แอบแบบก้าวยากหน่อยเพราะมันค่อนข้างสูงแล้วก็ต้อง stroke ช่วงขาค่อนข้างยาวนะแต่เข้ามานั่งปุ๊บทุกคนดูดิคนสูง180อะหัวผมได้หรือเป็นฝ่ามือนะอันนี้คือด้านหน้าเนี้ยตรงตำแหน่งคนนั่งกับ หน้าสุดกับตรงกลางเนี่ยสูงประมาณระดับ175เซนนะขาเนี่ยเหลืออีก3นิ้วเท้าสอดเข้าไปใต้เบาะในครึ่งเท้าแต่ข้อดีของการเป็นเบาะ captain seat ที่เบาะคู่กลางเนี่ยเราสามารถยืดขาเนี่ยไปตรงกลางได้ อันนี้แหละคือจุดดีของเบาะ captain seat แถวกลางแบบนี้นะฮะคนนั่งหลังเนี่ยจะสบายมากยิ่งขึ้นถือว่าใช้ได้เลยนะ ที่เราเห็นเนี่ยแล้วก็ต้องบอกว่า feeling ช่วงล่างคันนี้ แม่เข็มขัดยาวฮะเกินคาดไปนิดนึงเหมือนกันนะรู้สึกว่าการซับแรงสะเทือนช่วงล่างแบบ FSD ที่โช้คเนี่ยปรับความหนืดอัตโนมัติเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับมันจะมีนิดเดียวเวลาเจอทางขรุขระฮะและมีแรงปะทะแรงแรกที่เจอแบบ แรงขรุขระเนี่ยสันแรกเนี่ยมันจะตึงนิดนึงแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอโช้คมันปรับความหนืดปุ๊บก็จะสบายขึ้นแต่โดยรวมเนี่ยถือว่านุ่มนวลอยู่นะให้อากงอาม่ามานั่งก็ยังไหวนะแต่จุดที่อยากจะบอกนิดนึงคือมันปรับเอนได้ก็จริงนะฮะเนี่ยผมปรับเอนสุดนะต้องใช้แรงดึงหน่อยนะพอเอนไปปุ๊บคือองศามันได้ทุกคนเบาะเนี่ยมันในแนวแน่นๆเหมือนเบาะอื่นเลยแต่ว่าพนักพิงเห็นป่ะมันค่อนข้างแบบจมด้านหลังไปหน่อยนึงคือองศาเราควรจะอยู่ประมาณนี้แต่ดูดิพนักพิงเนี่ยเอนไปข้างหลังอย่างเงี้ยเยอะเกินไปนะ มันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะมันทำให้เราต้องปรับเนี่ย เบาะตั้งเอนขึ้นมาหน่อยนึง เรารู้สึกว่ามันถึงจะโอเคแล้วก็เบาะรองนั่งแม้ว่าจะปรับองศาให้นะตามการเอนเนี่ยซึ่งถือว่าดีนะแต่ถ้าคนตัวสูงเนี่ยจะรู้สึกว่านั่งชันขาเยอะข้างล่างเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไร support เท่าไหร่รู้สึกว่าเบาะมัน support แค่ตรงก้นเราอย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วน option เนี้ยด้านหลังให้มันจัดเต็มแอร์ไม่ต้องพูดถึงคอมแอร์2ตัวแถมมีสวิตช์ปรับแรงลมได้ด้านหลังเนี่ยโหหายห่วงอันนี้เราปรับแบบแรงลมครึ่งหนึ่งก็ถือว่าหนาวเย็นนะจะต้องขอร้องว่าพี่ชายฉันหนาวอย่างนั้นเลยเนี่ยปรับแอร์ในโดนหน้า สบายๆแต่ว่าเลือกปิดบางช่องไม่ได้นะครับถ้าเปิดต้องเปิดทั้งคู่และช่องชาร์จเนี่ย USB-C ก็ให้มาเบาะแถว3 2ฝั่งไม่ต้องแย่งกันเลยที่วางขวดน้ำอันนี้4ขวดแล้วก็ด้านหลังฝั่งนี้เองเนี่ยยังมีช่องใน 12 โวลต์ power outlet อยู่ด้วยนะเสียบไฟได้ถึง 180 วัตต์จะเสียบอุปกรณ์เพิ่มเติมพ่วงเนี้ยนั่งทำงานตั้งโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ยังทำได้ถือว่าเฮ้ยเบาะแถว3คันนี้ผมให้เป็นอันดับต้นๆเลยนะในกลุ่มรถเนี่ยสไตล์ 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับ
จากคลิปรีวิวเบื้องต้นนะครับที่เราเนี่ยใช้เวลา 1 วันเต็มๆกับเจ้าคันนี้ Hyundai Santa Fe โฉมใหม่ จุดเด่นเนี่ยก็มีหลายอย่างที่เราเนี่ยได้บอกไปแล้ว แต่จุดปรับปรุงก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ อย่างตำแหน่งไฟเลี้ยวด้านหลังอันนี้ชัดเจนอาจจะต่ำไปนิดนึง แล้วก็มุมอับที่กระจกมองข้าง ใครที่ซื้อรุ่นเริ่มต้นไม่มีกล้อง blind spot มาให้ต้องมองให้ดี และตอนที่เครื่องยนต์ติดขึ้นมาเสียงพัดลมหน้ารถค่อนข้างดังเลยทีเดียว ส่วนออปชั่นภายในหลายอย่างก็ดูแปลกๆ หลายอย่างก็หายไป ไฟที่บังแดดด้านหน้าต้องเปิดเองนะครับ แต่ตอนพับลงไปเนี่ยมันมีกลไกปิดให้เองอัตโนมัติ คอนโซลหน้าก็สะท้อนแสงไปยังเบาะแถวหลัง และเกะหน้าดึงเปิดออกมาต้องระวังกระแทกเข่าเราให้ดีนะครับ ลำโพงก็มีแค่ 6 ตำแหน่ง เพิ่มให้ในรุ่นท็อปก็ยังดี ไม่มีมือจับราวหลังคาที่เบาะแถว 3 ไม่มีเสียงเตือนคนนั่งคาดเข็มขัดนิรภัย มีแค่ตรงคนขับอย่างเดียว แล้วก็แอร์ที่เบาะแถว 2 ลมเบากว่าด้านหน้าพอสมควร ใครเนี่ยเป็นคนขี้ร้อนต้องให้คนด้านหน้าเนี่ยเร่งลมแอร์ขึ้นหน่อย คนข้างหน้าก็จะหนาวแข็งกันทีเดียว แล้วก็สรุปอัตราการกินน้ำมันวันนี้นะครับ การเดินทางไกลเราทำได้ที่ 15-17 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าขับเรื่อยๆ ชิวๆตามการใช้งานจริง แต่ถ้าคุณเป็นสายซิ่งสาย high speed ก็จะตกลงไปเหลือ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตร ผมว่าก็ยังไม่น่าเกลียดเลยนะ และคันนี้เขายังมียางอะไหล่ให้มาด้วย อยู่ท้ายรถด้านล่างเหมือน Fortuner แต่ต้องเปิดหย่อนจากที่เก็บของท้ายรถไม่ต้องกลัวหายกันเลย ตัวรถโดยรวมถึงแม้ว่าจะประกอบที่เวียดนาม แต่ต้องยอมรับว่าความเนี้ยบเขาถือว่าโอเค เสียดายอย่างเดียวรถมาทรงเหลี่ยม boxy อย่างหล่อ แต่ไงกุญแจเป็นทรงกลมนะครับคุณพี่
ส่วนที่เก็บสัมภาระท้ายคันนี้นะครับลองเปิดดูเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บครับ เปิดกว้างจัด โหนี่ปรับระดับได้นะเป็นแบบ smart ฮะด้านหลังเนี่ยเป็นโช้ค2ฝั่งโช้คไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะไม่ใช่โช้คด้านเดียวนะที่เก็บของตรงนี้เขาบอกว่าถ้ากางเบาะแถว3เนี่ยจุได้413 ลิตรถึงหรือเปล่า ผมดูด้วยสายตาคิดว่าไม่น่าถึงดูดิฮะเป้ใบเดียวก็จะเต็มแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเดินทางไปทางบ้านอาจจะต้องเนี่ยยอมพับข้างหนึ่งถ้านั่ง5คนนะฮะที่เก็บของก็จะเหลือด้านหลังฝั่งหนึ่งแต่พับลงไปแล้วนะครับที่เก็บของเนี่ยจะจุได้638 ลิตรอันนี้คือพับเบาะแถว3นะแล้วก็ถ้าพับเบาะแถว2ครับเบาะแถวกลางเนี่ยพับได้ตรงสวิตช์นี้นะสวิตช์ไฟฟ้าด้านข้างนี้มีมาให้ด้วยหรือว่าจะพับจากจอด้านหน้าก็ได้เหมือนกันจะเพิ่มพื้นที่เป็น 1,949 ลิตรโอ้โหอันนี้แหละฮะรถสไตล์ boxy เนี่ยมันก็ได้เปรียบเรื่องที่เก็บของแบบนี้ขนเยอะขนฟูได้แบบนี้เลยนะครับและถ้าคุณผู้ชมมีคอมเมนต์อยากรู้เรื่องอะไรก็มาพิมพ์ได้ใต้คลิปนี้เลยครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเจ้าพวกเราด้วยวันนี้ผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปขนอะไรดีล่ะเนี่ย